ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพลิกนะคะ อายุ 25 ปีค่ะ ทำงาน online marketing ค่ะ อาจจะเพราะว่าพลิกเคยรีวิวตอนเรียน engoo ค่ะ แล้วทางเพจ engoo ก็แชร์ไป โหไม่ดังเหรอพี่ แต่ว่ามีคนทักนะ มีคนทักเข้ามาถามเกี่ยวกับเรื่องว่าเราเรียนเป็นยังไงอะไรเงี้ย คุณครูเป็นยังไง เราก็เคยแนะนำไปเคสหนึ่งนะคะ ที่ว่าเขาเคยเจอคุณครูดุเหมือนแบบคุณครูไม่ค่อยโอเค เขารู้สึกกลัว เราก็เลยแนะนำไปว่าเนี่ยเรามีคุณครูที่น่ารักน่ารักนะ ลองไปเรียนด้วยกันสิกับครูคนนี้ เขาก็เลยชอบติดใจกลายเป็นว่าไปซื้อคอร์สต่อเลยค่ะ ซึ่งเนี่ยพลิกดีใจมาก ก็คือเหมือนกับว่าเราได้พัฒนาภาษาอังกฤษเราแล้ว แล้วเรายังช่วยคนอื่นให้พัฒนาภาษาอังกฤษได้อีกด้วย ก็อย่างที่บอกเนาะเราชอบฝรั่ง เราชอบต่างชาติ เราก็รู้สึกว่าเราอยากที่จะพูดคุยกับเขา เราอยากจะเข้าใจเขามากขึ้นว่าเขาพูดอะไรอะไรเงี้ย เพราะเราติดปัญหามากเพราะเราฟังเขาไม่รู้เรื่องเลย พอฟังไม่รู้เรื่องปุ๊บเราก็คุยไม่ได้อะค่ะ ทุกอย่างมันก็จบ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้ว เราต้องทำอะไรสักอย่าง ก็เลยตัดสินใจมาเรียน engoo อะค่ะ แล้วก็เลือกเป็นแบบ free talk อะค่ะ ที่เน้นคุยง่ายๆ สบายๆกับคุณครูอะค่ะ พอคุยเรื่อยๆ จนเราแบบจับสำเนียงครูได้ก็ทำให้ภาษาอังกฤษเราพัฒนาขึ้นนะคะ แน่นอนค่ะว่าคุยได้มากขึ้น สำเนียงดีขึ้น พอเราสำเนียงดีขึ้นเราพูดได้เราฟังได้ เริ่มพวก grammar ค่ะ มันก็เริ่มเข้ามา ซึ่งมันดีมากตรงที่ว่าเราสามารถเลือกคุณครูได้ด้วยนะคะ ตอนเราเรียนผ่าน engoo ซึ่งการเรียน engoo เนี่ยจะเรียนผ่าน Skype เรียนที่ไหนก็ได้ เวลาไหนก็ได้ เรียนได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ต้องแบบฝ่ารถติดไปเรียนพิเศษด้วยอะค่ะ ค่ะ ก็แน่นอนว่าภาษาอังกฤษเราเนี่ยจะได้พัฒนาขึ้นนะคะ แค่คุณเก่งภาษาอังกฤษโอกาสดีๆ ก็จะเข้ามาหาคุณแล้ว ฉะนั้นอย่ากลัวค่ะที่จะเข้ามาลองเรียน แล้วคุณจะได้พบกับความเปลี่ยนแปลงที่คุณจะตกใจอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งและที่สำคัญค่ะ ครูหล่อบอกต่อค่ะ ซึ่งพลิกเรียนมาแล้ว แล้วก็ได้ผลจริง อันนี้พลิก confirm ลองมาเรียนนะคะ